สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะจ๊ะ วันนี้กลับมาพบกับโฟกอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายเพชรยนต์นะครับ ประจำสาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองจ้ะ วันนี้โฟกมี Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดสาม เอส พี ตัวนี้จะเป็นแคชแบ็กนะครับ ตัว ห้า ประตูนั่นเองจ้ะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสองจ้ะพี่ ราคาตั้งขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เลขไมล์ครับพี่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นจ้ะ ใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ผ่อนต่อเดือนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยจ้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะครับ ไฟคู่หน้าจะได้มาแบบเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้มาสด้าใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยจ้ะ ขอบสันเป็นคมแบบนี้เลยนะพี่ ล้อแม็กปัดเงานะครับ เดิมๆจากมาสด้าเลยนะครับ คันนี้นะคะพี่ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้าเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกให้ด้วยนะครับ อยากจะบอกว่าคันนี้เพิ่งลงเลยนะคะพี่นะได้สีแดงรอบคันเดิมๆแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของภายในนะพี่ ตรงนี้ถือว่าใหม่มากๆนะครับ ไม่มีรอยขีดไม่มีรอยข่วนใดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ได้มายังไงเราเอามาถ่ายลงให้ดูก่อนเลยนะพี่นะ ดูตัวนงตัวน็อตได้เลยจ้ะ ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะพี่ ถือว่าสวยมากๆนะครับ เราก็ตรงมาด้าสองของเขา ตรงทางขึ้นทางลงนะครับ มีตัวกันรอยไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่ากันรอยได้ดีมากนะจ๊ะ ดูได้เลยจ้ะพี่สีแดงเดิมๆแบบนี้รอบคันนะครับ ตัวนงตัวน็อตนะไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ถือว่าสวยมากๆนะครับพี่ ภายในนะครับ จะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับพี่นะสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของแถวสองนะคะพี่ นี่จ้ะ ดูได้เลยนะคะพี่ ไม่มีรอยขีด ไม่มีรอยข่วนใดๆทั้งนั้นนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลย รถเข้ามายังไง แบบเข้ามาก็ใหม่ขนาดนี้แล้ว ถ้าเกิดเราเอาไปทำใหม่กว่าเดิมแน่นอนจ้ะ ตัวนงตัวน็อตพี่ดูได้เลยนะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ ห้องโดยสารแถวสองนะครับ ก็ถือว่านั่งได้สบายอยู่นะคะพี่นะสำหรับใครที่เป็นครอบครัวนะครับสำหรับสี่คนห้าคนก็ถือว่านั่งได้สบายเลยนะจ๊ะ ดูตัวลงตัวล้อค่ะพี่ดูได้เลยจ้ะไม่มีขอบอ่าชนเฉี่ยวกับฟุตบาทแน่นอนได้ไปใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยจ้ะ โอเค มาดูในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับพี่ด้านหลังถือว่าสวยมากๆนะครับคันนี้นะอ่ามีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยสี่จุดนะครับพี่ไฟหลังเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับโลโก้ Mazda ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับพี่ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้เช่นเดียวกันจ้ะเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามเข้ากับตัวรถสุดๆเลยนะครับ เส้นไรฟ้ามีมาให้เรียบร้อยจ้ะ เปิดดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับพี่ถ้าเกิดเป็นตอนมืดเนาะไม่ต้องกลัวเลยตรงนี้มีไฟส่องสว่างให้แน่นอนจ้ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะผมที่มีสัมภาระเยอะๆเนาะเบาะแถวสองนะครับก็สามารถพับเก็บได้เช่นเดียวกันแบบ สี่สิบ หกสิบ นะครับพี่ ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะพี่นะใครมองว่าห้าประตูเป็นรถเล็กอะไม่เล็กนะครับพี่เพราะว่าสามารถพับเบาะเก็บได้นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของตัวนี้ได้เลยตัวรองล้างนงรางน้ำนะครับพี่ใสๆแบบนี้เลยจ้ะไร้การทำสีแน่นอนพี่ไว้ใจได้เลยนะครับนะตัวนงตัวน็อตดูได้เลยครับพี่ไม่มีการขยงขยับอะไรทั้งนั้นนะครับใหม่ๆแบบนี้เลยไม่วิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะรับประกันได้เลยแต่พี่ซื้อรถกับเราไปไม่มีการกอไม้แน่นอนไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะจ๊ะ นี่สีแดงเสมอกันรอบคันแบบนี้เลยพี่ไว้ใจได้เลยนะจ๊ะซื้อรถกับเพชรยนต์นะพี่นะ ดีทุกอย่างจ้ะพี่ เหมือนออกป้ายแดงนะครับในราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามโฟกได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวรงตัวล้อเช่นเคยจ้ะพี่เห็นไหมครับไม่มีรอยขวดไม่มีรอยขีดขอบฟุตบาทอะไรๆเลยนะจ๊ะถือว่ารักษารถได้ดีมากๆนะพี่นะ นี่ครับพี่อยากจะนำเสนอมากคันนี้เหมือนได้ใหม่ครับพี่นะ ไม่มีรอยขีดไม่มีรอยข่วนใดๆทั้งนั้นนะครับ ตัวภายในนะครับพี่ก็ถือว่านั่งได้กว้างอยู่นะ ตัวนงตัวน็อตดูได้เลยจ้ะไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ กะราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะพี่ถือว่าครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ ดูได้เลย ใหม่ๆแบบนี้นะครับกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับพี่กระจกอาตัวนี้เป็นพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะจ๊ะ ดูได้เลยตัวนงตัวน็อตนะครับไร้การขยับใดทั้งสิ้นนะจ๊ะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะคนขับนะครับพี่เป็นแบบเบาะพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะจ๊ะอันนี้เป็นสามารถปรับได้หกทิศทางเลยนะครับขออนุญาตเข้าด้านในกันบ้างครับพี่ เรามาดูในส่วนของด้านในนะครับด้านในเป็นเบาะผ้าเรียบร้อยนะจ๊ะเบาะผ้าสลับกับเบาะหนังนะพี่นะคอนโซลหน้าค่ะพี่สีดำมาแบบนี้เลยนะครับถือว่าดำแดงสวยมากๆนะจ๊ะหน้าจอนะครับจะเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้จ้ะ นี่แอร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับพี่เพิ่มตัว Wireless Charge ให้ด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้มีตัว Wireless Charge ให้ด้วยนะนี่ครับสาย ยู เอส บี ยู เอส บี เรามีให้หมดนะครับแล้วก็ อ่าตัวนี้จะเป็นที่บังคับหน้าจอนะครับพี่สำหรับใครที่ไม่อยากนี่เนาะก็สามารถบังคับหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ เป็นแผงควบคุมหน้าจอนะพี่นะ อันนี้ก็จะมีที่วางแก้วให้สองใบแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นั่นเองนะจ๊ะ สามารถเพิ่มเสียงเบาเสียงได้ รับสายวางสายได้นะครับ และอยากให้ดูตรงหน้าจอนะคะพี่เห็นไหมครับ เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นจ้ะ ถือว่าครบเครื่องมากๆนะคะพี่สำหรับคันนี้นะครับกะแค่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์วิ่งไปแค่นี้เองนะพี่นะ โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะมีอัตราความเร็วบอกเนาะตรงกระจกนะครับ ถือว่าครบมากๆนะ แอร์เออถือว่าเย็นมากๆนะพี่สำหรับเจ้าตัว Mazda สองนะครับ กะราคาแค่นี้เนาะ โอเค และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อทางหาโฟกได้เลยนะครับโฟกเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับเพชรยนต์ประจำสาขาที่สองนะครับพี่สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่พี่ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ อยู่บ้านรอรับรถสวยๆได้เลยแต่พี่เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้อีกนะครับ รถร้านเรามีให้เลือกมากมายหลากหลายคันมากเลยนะพี่นะถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักหาโฟกได้เลยนะครับ ยังไงโฟกฝากไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์